สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุจีพร บัวนา พยาบาลวิชาชีพประจำหอผู้ป่วยหนักระบบทางเดินหายใจ ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาพาทุกท่านนะคะไป ทราบเกี่ยวกับวิธีการวัด Cuff Pressure ที่ถูกต้องนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคงจะทราบวิธีการวัด Cuff Pressure กันมาบ้างอยู่แล้วนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะมีการพัฒนาของเครื่องมือและก็เทคโนโลยีทางการแพทย์ที่มีความทันสมัยมากขึ้นนะคะทำให้มีการพัฒนาเครื่องมือที่นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้ป่วยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะดิฉันจะมานำเสนอวิธีการใช้เครื่อง Cuff Pressure Gauge นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องที่สามารถวัด Cuff Pressure สำหรับผู้ป่วยที่ใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ ซึ่งจะได้ค่าที่มีความแม่นยำปลอดภัย แล้วก็มีความสะดวกนะคะค่ะ ก่อนอื่นเราไปรู้จักกับที่มาและความสำคัญของการ ทำวิดีโอนี้นะคะค่ะสำหรับที่มาและความสำคัญของการจัดทำวิดีโอนี้ขึ้นนะคะค่ะการใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ จะมีประโยชน์สำหรับผู้ป่วยนะคะ เพื่อให้ผู้ป่วยนะคะ หายใจได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ป้องกันการอุดกั้นของทางเดินหายใจนะคะ โดยเฉพาะในผู้ป่วยที่มีระบบทางเดินหายใจล้มเหลวนะคะ รวมไปถึงผู้ป่วยที่ได้รับยาระงับความรู้สึกนะคะ ซึ่งการใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ จะทำให้ดูดเสมหะออกจากทางเดินหายใจได้ง่ายมากขึ้นนะคะ แล้วก็การใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ โดยปกติความดันในกระเปาะลมนะคะ endotracheal tube cuff pressure นะคะ ของท่อช่วยหายใจนะคะ ควรอยู่ที่ระหว่าง 20-25 มิลลิเมตรประหลอดนะคะ หรือว่า 20-30 เซนติเมตรน้ำนะคะ จะมีอยู่ 2 หน่วยนะคะ ก็ จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ แล้วก็การใส่ cuff pressure ที่ไม่เหมาะสมนะคะ จะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนของระบบทางเดินหายใจนะคะ ได้แบ่งเป็น 2 กรณีนะคะ กรณีแรกนะคะ ในกรณีที่ใส่ ลมใน cuff pressure มากเกินไปนะคะ ซึ่งมากกว่า 25 มิลลิเมตรประหลอด หรือมากกว่า 30 เซนติเมตรน้ำนะคะ จะทำให้เยื่อบุหลอดลมอักเสบนะคะ เจ็บคอนะคะ เยื่อบุกล่องเสียงขาดเลือดไปเลี้ยงนะคะ แล้วก็ในกรณีที่ใส่ลมน้อยเกินไปนะคะ ซึ่งน้อยกว่า 20 มิลลิเมตรประหลอดนะคะ หรือว่าน้อยกว่า 20 เซนติเมตรน้ำนะคะ จะเสี่ยงทำให้คนไข้นะคะ มีการ aspirate นะคะ aspirate น้ำลายนะคะที่อยู่ในปากลงไปที่หลอดลม แล้วก็เข้าไปในปอดนะคะ แล้วก็ aspirate จากน้ำย่อยในกระเพาะอาหารเข้าหลอดลมนะคะ แล้วก็รวมถึง การมีลมรั่วในขณะที่ใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ จะทำให้คนไข้นะคะเกิดภาวะ hypoxia ได้ค่ะ ค่ะ ในปัจจุบันนะคะ การประเมินความดันใน cuff pressure นะคะ เป็นการประเมินโดยใช้ประสาทสัมผัสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคลำดูความตึงตัวของ cuff นะคะ แล้วก็การเติมลมในปริมาณที่น้อยที่สุดจนไม่มีเสียงลมรั่วออกจากปากคนไข้นะคะ แล้วก็การใช้หูฟังเสียงลมรั่วของลมหายใจนะคะ ซึ่งการปฏิบัติเช่นนี้นะคะทำให้ไม่สามารถทราบค่าความดันภายใน cuff pressure ที่แท้จริงได้นะคะ จากการศึกษาพบว่าการใช้วิธีการวัดความดันภายใน cuff นะคะ เป็นวิธีที่มีความน่าเชื่อถือ มีความปลอดภัยสำหรับผู้ป่วยมากที่สุดนะคะ ซึ่งในปัจจุบันแต่ละหน่วยงานก็จะมีแนวทางปฏิบัติที่ แตกต่างกันไปนะคะทำให้ได้ค่าความดันใน cuff ของท่อช่วยหายใจที่ไม่ถูกต้องนะคะ ดังนั้นการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์นะคะ จะต้องมีแนวปฏิบัติที่ถูกต้องนะคะ เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อน ของการใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ ทางคณะผู้จัดทำจึงเล็งเห็นความสำคัญของปัญหานี้นะคะ มีความสนใจในการนำเสนอการใช้เครื่องมือ Cuff Pressure Gauge นะคะ เพื่อ พัฒนาเป็นแนวทางในการ ดูแลผู้ป่วยนะคะ ลดภาวะแทรกซ้อนจากการใส่ลมใน Cuff Pressure สำหรับผู้ป่วยที่ใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ มีมาตรฐานการปฏิบัติที่น่าเชื่อถือ แล้วก็สามารถนำไปใช้กับหน่วยงานอื่นๆต่อไปได้ค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาทำความรู้จักกับตัวเครื่อง Cuff Pressure Gauge นะคะค่ะสำหรับคุณลักษณะเฉพาะของเครื่องนะคะ ตัวหน้าปัดนะคะจะระบุแรงดันใน endotracheal tube Cuff Pressure นะคะ ตั้งแต่ 0 จนถึง 120 นะคะ หน่วยเป็นเซนติเมตรน้ำนะคะ ซึ่งก็จะมีโค้ดสีต่างๆนะคะ สามารถอ่านง่ายค่ะสำหรับพื้นที่สีเขียวเข้มนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นช่วงความดันที่ดีที่สุด ค่าแรงดันที่เป็น pressure cuff จะอยู่ที่ 20 ถึง 30 เซนติเมตรน้ำนะคะสำหรับพื้นที่สีเขียวอ่อนนะคะ ก็จะเป็น pressure cuff ที่ 31 ถึง 60 เซนติเมตรน้ำนะคะ เหมาะสำหรับ laryngeal tube นะคะ แล้วก็จะมีสาย connecting นะคะที่ยาวนะคะ ยาวพอสมควรเลยนะคะ สะดวกในการใช้งานนะคะ แล้วก็พกพาง่ายค่ะ แล้วก็ตัว Cuff Pressure Gauge นะคะ ก็จะมี ตัว inflate cuff นะคะ แล้วก็ release cuff นะคะ ซึ่งสามารถใช้งานได้ในมือเดียวนะคะ ตัวด้ามก็จะเป็น inflate cuff นะคะ แล้วก็ตัวปุ่มสามเหลี่ยมสีแดงด้านข้างก็จะเป็นตัว release cuff นะคะ การใช้งานเครื่อง Cuff Pressure Gauge นะคะ อันดับแรกเราจะต่อตัวสาย connecting tube นะคะ เข้ากับตัวเครื่องนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาสาย connecting อีกด้านหนึ่งนะคะ ต่อเข้ากับบอลลูน ET tube ที่ inflate เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการอ่านค่า intra cuff pressure ที่ปรากฏบนหน้าปัดนะคะ ซึ่งค่าที่วัดได้นะคะ เป็นค่า intra cuff pressure ในขณะนั้นนะคะ ที่ท่านเห็นนะคะบนหน้าจอหน้าปัดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่า ค่า cuff pressure นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 18 เซนติเมตรน้ำนะคะ ซึ่งยังเป็นค่าที่ต่ำเกินไปนะคะ เราก็จะทำการ บีบนะคะ ลูกยางบริเวณด้ามจับนะคะ เบาๆนะคะ เพื่อ inflate cuff นะคะ เข้าไปนะคะ ให้ได้ค่าที่อยู่ระหว่าง 20-30 เซนติเมตรน้ำนะคะ หรือบริเวณ พื้นที่สีเขียวนะคะ ค่ะ ในกรณีที่ค่า Cuff Pressure นะคะ มากกว่า 20-30 เซนติเมตรน้ำนะคะ เราก็จะทำการ Release Cuff Pressure นะคะ โดยกดปุ่มสามเหลี่ยมด้านข้างนะคะ ปึ๊บแล้วก็ release ค่อยๆ release cuff นะคะ ออกไป จนกว่าเข็มนะคะจะอยู่ บริเวณ 20-30 เซนติเมตรน้ำนะคะ หรืออยู่ในบริเวณพื้นที่สีเขียวเข้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตัว cuff นะคะ ความพองของ cuff นะคะ ค่ะ แล้วก็ในการวัด Cuff Pressure นะคะ เราก็จะวัดทุก 8 ชั่วโมงนะคะ หรือตรวจสอบ Cuff Pressure ทุกเวรนั่นเองนะคะ เพื่อ ให้ได้ค่าที่เหมาะสมกับผู้ป่วยนะคะ
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการสาธิตการใช้เครื่องมือ Cuff Pressure Gauge นะคะ จะเห็นได้ว่าเครื่อง Cuff Pressure Gauge นะคะ เป็นเครื่องที่มีประโยชน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการใช้งานความปลอดภัยต่อคนไข้นะคะ แล้วก็เป็นเครื่องมือที่สะดวกสบายนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ ดิฉันนะคะหวังว่าคลิปการสาธิตการใช้ Cuff Pressure Gauge นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ เกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็จะนำไปเป็นแนวทางในการใช้เครื่องมือได้ถูกต้อง แล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้ป่วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการสาธิตการใช้เครื่องมือ Cuff Pressure Gauge ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ